สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการป้องกันอุบัติเหตุของเด็กปฐมวัย ความหมายของอุบัติเหตุ อุบัติเหตุหมายถึงเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันมิอาจหลีกเลี่ยงได้ มีผลกระทบต่อผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นๆ โดยตรง อาจจะก่อให้เกิดทรัพย์สินเสียหายบาดเจ็บ สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ 1. สาเหตุเกิดจากตัวเด็ก วัยเด็ก สัญชาตญาณ สภาพจิตใจ 2. สาเหตุเกิดจากพ่อแม่พี่น้องของเด็ก เกิดจากการขาดความเอาใจใส่ ความประมาทเลินเล่อ หรือว่าร่างกายอารมณ์จิตใจของเด็ก 3. สาเหตุที่เกิดจากสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ กายภาพ สังคม ผลกระทบของการเกิดอุบัติเหตุ 1. ผลกระทบด้านร่างกาย เช่น ผลกระทบต่อด้านผิวหนัง เส้นเลือด กล้ามเนื้อ กระดูก 2. ผลกระทบด้านจิตใจ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเด็กทำให้สภาพจิตใจของเด็กได้รับความเจ็บปวด ทุกข์ทรมาน จากบาดแผลที่ได้รับประเภทต่างๆ ย่อมส่งผลกระทบต่อจิตใจเด็ก อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเด็กวัยต่างๆ 1. วัยทารก อุบัติเหตุที่เกิดกับวัยทารกนั้นมักเกิดขึ้นภายในบ้าน เนื่องจากเด็กทารกนั้นมีกิจกรรมส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการนอนตลอดเวลา เมื่อเริ่มเข้าเดือนที่ 3 เด็กจะสามารถนอนตะแคง คว่ำ คลานได้ อุบัติเหตุมักเกิดขึ้นกับเด็กที่มีความสัมพันธ์ระหว่างการพัฒนาของเด็ก 2. วัยเด็กเล็ก วัยเด็กเล็กมักซุกซน ชอบค้นคว้า สำรวจสิ่งต่างๆรอบๆตัว ชอบวิ่ง ชอบปีนป่ายรอบๆบริเวณ วิ่งขึ้นวิ่งลงบันได อุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นจากการตกบันไดหรือว่าการปีนป่าย 3. วัยอนุบาล วัยอนุบาลเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่ว มักไม่อยู่นิ่ง ชอบเล่นนอกบ้าน อุบัติเหตุมักจะเกิดขึ้นภายนอกบ้าน เช่น การเล่นเครื่องเล่นสนาม อุบัติเหตุและอันตรายจากการเล่น 1. เครื่องเล่นสนาม จากการศึกษาโครงการวิจัยเพื่อสร้างความปลอดภัยให้แก่เด็กพบว่าบาดเจ็บส่วนมากเกิดจากเครื่องเล่นสนาม 2. พื้นสนาม พื้นสนามเป็นปัจจัยปลอดภัยที่สำคัญมาก พื้นสนามที่ต้องประกอบด้วยวัสดุอ่อนนิ่มดูดซับพลังงานได้ เช่น ทรายและสนามหญ้า 3. ปืนอัดลม 4. วัสดุพลุดอกไม้ไฟ 5. รถหัดเดิน 6. รองเท้าสเก็ต 7. ของเล่นที่ทำให้ขาดอากาศหายใจ 8. ของเล่นที่แปลกประหลาด 9. ของเล่นเสียงดัง การป้องกันอุบัติเหตุในเด็ก 1. การป้องกันที่ตัวเด็ก เนื่องจากเด็กนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ ดังนั้นการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุกับเด็กคือ พ่อแม่ควรระวังสั่งสอนแนะนำเด็ก ครูเป็นบุคคลที่สำคัญที่ช่วยในการสั่งสอนแนะนำเด็กเช่นเดียวกัน 2. การป้องกันที่พ่อแม่พี่น้องของเด็ก พ่อแม่พี่น้องของเด็กเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดเด็กในการป้องกันอุบัติเหตุมากที่สุด พ่อแม่ควรมีความรู้ความเข้าใจ เด็กมีปัญหาทางด้านสุขภาพ และสุขภาพจิตควรมีคำแนะนำ เด็กควรระมัดระวังไม่ปล่อยให้อยู่กับเด็กตามลำพัง พ่อแม่ควรใส่ใจ 3. ป้องกันที่สภาพแวดล้อม ผู้ใหญ่ควรดูแลเอาใจใส่ และป้องกันอุบัติเหตุจากสภาพแวดล้อม เช่น การปรับปรุงโครงสร้างบ้านให้มีความปลอดภัย ควรเก็บสิ่งของเครื่องมือเครื่องใช้ให้เป็นระเบียบและอยู่สูงจากมือเด็ก ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ